สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพบกับช่อง Frammy Funny Channel วันนี้นะคะเฟรมก็จะมารีวิวตัวนี้เลยนะคะ มันคือ Joy PlayStation ไฟว์ นะคะทุกคน อันเนี้ยมันเป็นตัวที่เอาไว้เล่นกับ Play PlayStation ใช่ไหมใช่เลยค่ะทุกคนเขาเอาไว้เล่นด้วยกัน แต่ว่าคือมันพิเศษตรงที่ว่ามันเนี่ยสามารถเอามาเล่นกับ iPad Pro ที่เฟรมซื้อมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเฟรมก็เลยไปสั่งซื้อมานะคะ แล้วเฟรมก็จะเอามารีวิวให้ทุกคนดูนะคะ ว่ามันจะเล่นได้ง่ายหรือว่าเล่นได้ยากอะไรประมาณนั้นนะคะ ทุกคนก็ เกมที่เฟรมจะใช้เล่นนะคะเฟรมจะใช้ Roblox เล่นแล้วกันนะคะ ทุกคนเพราะว่าเกมอื่นเฟรมก็เล่นเป็นแหละแต่ว่า มัน ก็คือเฟรมถนัดเกม Roblox นั่นแหละค่ะทุกคนโอเคมาเดี๋ยวเฟรมจะมารีวิวตัวนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เฟรมจะทดลองให้ทุกคนดูนะคะ ว่าเฟรมเล่นได้หรือเปล่า อันนี้คือเฟรมเนี่ยสั่งซื้อมาประมาณ อาทิตย์หนึ่งแล้วแหละทุกคนแล้วเฟรมก็เล่นมาอาทิตย์หนึ่งแล้วแต่เฟรมเนี่ยเพิ่งมารีวิวนะคะ ทุกคน อ่า แกะออก แกะออกมานะคะเขาก็จะมีกล่องแบบนี้ให้นะ แล้วก็ให้เปิด ตรงนี้ค่ะทุกคน ทำไมเปิดไม่ได้ โอ้ได้แล้ว นี่นะคะ เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีถุงซิปให้ ไม่ใช่ถุงซิปสิเป็นถุงแบบนี้ค่ะทุกคนเฟรมขอเคลียร์ก่อน นี่นะคะ ทุกคนจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเฟรมจะแกะออกมาให้ดู นี่ค่ะทุกคนมันก็อันนี้คือเฟรมเนี่ยได้สั่งเป็นสีขาวไปนะคะ นี่เป็นแบบนี้ สวยมากเลยทุกคนเราดู แล้วก็ข้างในนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเขาก็จะมี อันนี้เป็นอะไร นั่นค่ะทุกคนเฟรมอ่านไม่ออกโอเค นะคะอ่ะแล้วพอแกะออกมาเราก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเฟรมเนี่ยจะรีวิวก่อนมันก็จะเป็นมันไม่มีอะไรให้รีวิวหรอกมันก็จะเป็นที่จับไว้แบบนี้นะคะทุกคนจะมีปุ่มอันนี้ปุ่มเดินนี้ปุ่มมุมมองนี่กระโดดอันนี้ก็คือแล้วแต่เกมนะว่าเขาจะให้กดกระโดดตรงไหนนะคะ ทุกคนถ้าทุกคนเนี่ยกดสองปุ่มนี้นะคะ มันจะเป็นปุ่มเชื่อมต่อ Wi-Fi นะคะ ทุกคนไม่ใช่ปุ่มเปิดเครื่องนะอ่ะแล้วก็ ขอวางขอวางไว้ก่อน แล้วเนี่ยให้ทุกคน อันนี้ทุกคนเห็นเคสนี้หรือเปล่าคะทุกคนเฟรมเชื่อว่าบางคนอาจจะได้ดูไปแล้วนะคะ เป็นคลิปที่เฟรมเนี่ยรีวิวด้วยเคสเจ้าตัวนี้นะคะ ชื่อว่าซูกูนะคะใช่ไหมใช่แหละโอเคเฟรมจะขึ้นตัว i ไว้ให้อีกแล้วนะคะ ทุกคนก็ไปดูได้เนาะเฟรมเพิ่งรีวิววันนี้เองนะคะ อ่าเฟรมจะ เข้าก่อน แล้วเดี๋ยวเฟรมเนี่ยจะบันทึกหน้าจอไว้ให้ทุกคนดูนะคะ อ่ะทุกคนตอนนี้นะคะเฟรมบันทึกหน้าจอไว้แล้วนะคะหน้าจอก็จะขึ้นตรงนี้นะคะตรงไหนก็ได้ที่มันว่างเลยค่ะทุกคนอ่ะพอเสร็จแล้วนะคะให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปที่ อ่าเขาเรียกว่าอะไร เนี่ยการตั้งค่านะคะ นี่พอเสร็จแล้วให้กดเข้าไปที่ Wi-Fi ค่ะเอ้ยไม่ใช่ให้กดเข้าไปที่บลูทูธนะคะนี่แล้วก็จะมีคำว่าดูแทนอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละให้กดตรงนี้ค่ะเชื่อมต่อได้เลย อ่ะทุกคนตอนนี้ค่ะเฟรมก็ได้เชื่อมต่อแล้วนะคะก็ตามนั้นหน้าจอจะขึ้นไว้อยู่ตรงว่างๆนะคะก็เฟรมเนี่ยจะเข้าเกม Roblox ให้ทุกคนเล่นให้ทุกคนดูแล้วกันนะคะวันนี้เฟรมจะมาอันนี้คือเป็นการทดสอบก่อนนะคะทุกคนแล้วก็ถ้าทุกคนเนี่ยอยากจะให้เฟรม อยากจะให้เฟรมเล่นเกมให้ดูนะคะก็ คอมเมนต์มาบอกด้านล่างได้นะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้เฟรมจะเล่นเกมเอาเป็นพวกเกมกระโดดก่อนแล้วกันนะคะเป็น Maya Easy Obby เจ็ดร้อย Stage นะคะ แต่ skill obby เฟรมไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะทุกคนก็ขอโทษด้วย เออ อ้าว เห็นไหมทุกคนไปบอกแล้วว่า skill obby ของเฟรมมันไม่ค่อยได้นะคะเนี่ยเฮ้ยอ้าว ตกเองไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นๆ ต้องกดกระโดดค้างไว้นะคะทุกคนมันจะได้ ยาวๆ ถามจริงดิ ยาก ก็ถ้าสมมติว่าทุกคนเนี่ยซื้อจอยอันนี้มานะคะทุกคนแล้วทุกคนเนี่ยอยากจะเล่นเกมแต่ไม่รู้ว่าจะต้องเล่นเกมอะไรนะคะทำตามเฟรมได้เลยเนาะทุกคนก็ให้ทุกให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปที่ App Store เลยนะคะ
Apple Arcade
อ่าแล้วให้ทุกคนนะคะกดเข้าไปที่ Arcade เลยนะคะนี่ก็จะเป็น เกมนะคะที่สามารถใช้เล่นกับจอยได้เนาะแต่ว่าบางเกมก็ไม่ได้นะคะบางเกมก็ไม่รับรองเนาะนี่เขาก็จะมีหมวดหมู่ให้เลือกเลยนะคะว่าจะเลือกเล่นอะไรนะเล่นได้หมดเลยนี่สเก็ตก็มี นะคะ ก็แต่ว่าคือเฟรมเนี่ยโหลดมาแค่ไม่กี่เกมเองเนาะเดี๋ยววันนี้เฟรมก็จะมาเล่นให้ดูนะคะ อย่างแรกเฟรมขอเข้าไปที่เกม มันชื่อว่า Totally อันสักอย่างหนึ่งนี่แหละค่ะทุกคนเฟรมจะขึ้นหน้าตาแอปไว้ให้นะ มันเป็นแอปที่เราเนี่ยจะต้องส่งของนะคะ เคยเฟรมเคยดูพี่แป้งเล่นอยู่นะคะทุกคน อ่าพอจริงๆเข้ามาแล้ว มันก็จะมีหมวดหมู่ให้เลือกนะคะ แต่อันนี้คือเฟรมเข้ามาลองเล่นไง มันก็เลยเข้ามาแบบนี้เลย อ่านี่ อันนี้เป็นมุมมองนะคะ ส่วนกระโดดก็ตัวกากบาทเหมือนเดิมเนาะ ตรงอื่นก็อันนี้กดขึ้น
กด O วิ่งเร็ว อืม เอ้ย สี่เหลี่ยมหรือ O เราก็จำไม่ได้
กดโอนี่มันกระโดดไม่ใช่เหรอคะ
X ดิ X กระโดด
โอก็กระโดด เออโอวิ่งเร็วเหรอคะ
เออวิ่งเร็ว กด O ปุ๊บจะวิ่งไง
กดค้างไว้หรือว่าอะไรคะ
ลองกดดิ ลองดิ ก็ไม่รู้
โอมันคือนอนอะ
สี่เหลี่ยมอะ สี่เหลี่ยมอะ
สี่เหลี่ยม
เดินไปด้วยกดสี่เหลี่ยมด้วย เออวิ่งเออสี่เหลี่ยม
เออสี่เหลี่ยม
วิ่งน่ารัก
รถว่าไงหวัดดี เอื้อ เอื้อ ตาย เอื้อ นี่นะคะทุกคน ถ้าทุกคนเนี่ยอยากจะวิ่งเร็วนะคะ ก็ให้เดินไปด้วยแล้วก็กดสี่เหลี่ยมนะคะ เดี๋ยวเฟรมมารับของก่อนนี่ เปิดตรงนี้ เฮ้ย ฮัลโหล ต่อมานะคะเกมที่เฟรมจะเล่นนะคะ ก็คือ Call of Duty
Duty
Duty อะไรประมาณนั้นนะคะ เกมนี้คือคุณพ่อเฟรมเนี่ยเล่น แต่เฟรม แต่เฟรมเนี่ยเล่นไม่เป็นนะคะทุกคน
มาลองให้ดู
นี่เฟรมจะมาลองให้ดูนะคะทุกคน เฟรมจะลองเข้าไปที่
อันบน อันบน
อ่ะ อันบนอันนี้ใช่ไหม
อ่า
โอเคค่ะ อันนี้ แล้วก็กดเริ่ม เกมนี้เฟรมไม่ได้เล่นนะคะทุกคน เกมนี้คุณพ่อเฟรมเล่น แต่ว่าเฟรมก็อาจจะเล่นแบบไม่เก่งนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นครั้งแรกของเฟรมที่เฟรมมาเล่นนะคะ เกมนี้ก็ใช้จอยเล่นได้เหมือนกันนะคะ โอ้ เฮ้ย
หลายเครื่องบิน
กดอะไรเนี่ย
ไม่ต้องกดอะไร
ไม่กดเนาะ นี่ทุกคนนี้จะเป็นหมุนหมุนมุมมองนะคะ ตรงนี้ก็กระโดดเนาะ ตัว X กระโดด ส่วนเล็งก็ตรงนี้กดค้างไว้นะคะนี่ แล้วก็ ยิงก็ตัวนี้ ยิงครั้งเดียว มันกลัวเพื่อนอยู่ไหน ไม่ใช่อ่ะเพื่อน อยู่ไหนอ่ะ ใครอ่ะอะไรอ่ะเฮ้ยใคร ตายง่ายมากอ่ะ คือเฟรมมองไม่เห็นไงทุกคน อย่าว่าเฟรมเลยอันนี้คือเฟรมเพิ่งเล่นครั้งแรกนะคะทุกคน อุ้ยตรงนี้เพื่อนอยู่ไหน เพื่อน เกมนี้เฟรมก็รู้แค่ปุ่มพวกปุ่มเดินอะไรแบบนี้นะคะทุกคนเฟรมอาจจะรู้ไม่ค่อยเยอะนะ
เดี๋ยวให้พ่อโชว์ ยิงดิยิงดิ
มาเปลี่ยนอะไรตอนนี้อยู่ไหนยิงมั่วยิงมั่วยิงมั่ว Oh my god Oh my god ว้าวไอ้ยะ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 ใช่ใช่ไอ้ยะ อุ้ยลูกกระสุนหมด อันนี้เพื่อนนี่เอา
เออ
ยิงเพื่อนมาตลอดเลย
ตัวที่ไม่มีแดงๆไง
เขาอยู่ไหนกันนะ
นี่ไง
Let's go Let's go ไปไหนอะไปไหน นี่เฮ้ย เพื่อนเพื่อนช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วยเออ นี่นี่ใครเนี่ย
เพื่อน
เอาเพื่อนอ๋อ ข้างบนนี่มีอะไรเนี่ยขออุ้ยตกใจเพื่อนโอ้ย ยิงมั่ว ตอนนี้ตอนนี้ยิงมั่วอู้อุ้ยได้ไม่ได้
เล็งไงเล็งไงเล็งด้วย เล็งด้วยเล็งด้วยลูกปืนหมดแล้วลูกปืนหมด
ลูกปืนมาเอออุ้ยได้ได้ ไหนอะนี่เหรอนี่เหรอนี่เหรอ
ยิงไงยิงไง
นี่เหรอ
ยิงยิง ลูกปืนหมดแล้ว
กระสุนหมดทำไงอะ กระสุนหมดอะ
เก็บปืนดิเก็บปืนคนอื่นมายิง
ปืนอยู่ไหนอะ
ที่คนอื่นเขาตายไง
เฮ้ยอย่าบอกเฮ้ย
ยิงไงยิงไง
เฮ้ยเฮ้ยยิงเฮ้ยยะไอ้ยะไอ้ยะใช่ใช่อะ
กดสามเหลี่ยมกดสามเหลี่ยมเป็นปืน
สามเหลี่ยม
เออ สี่เหลี่ยมป่ะเพราะว่าจำไม่ได้แล้วเอากด
อ๋อสามเหลี่ยม
เออนั่นแหละเอาปืนสั้นไปยิงมันก่อน เอาปืนสั้นไปยิงมัน
แล้วเพื่อนหายไปไหนหมดอ่ะ
ไม่รู้แล้ว
เฮ้ยเพื่อนตายเหรอ
ตายสิ ขวามือมีตัว
ขวามือไหน น่ากลัวไม่อยากเล่นแล้ว
เฮ้ยว่าดีหยอกหนู acting ดี
ไม่ได้ acting มันน่ากลัว เหงื่อออกเนี่ยเอ้ยไอ้ยะไอ้ยะใช่ใช่ กดมั่วกดมั่ว โอ้ยเหงื่อออกอะ
อ่ะโอเค มาแล้ว
พอแล้วพอแล้วไม่เอาแล้วโอ้ยเหงื่อออก
stop
ทุกคนคือเกมมันเล่นยากอะหรือ ก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิว Joy PlayStation ไฟว์ เนาะก็ทุกคนนะคะใครที่สนใจเนาะก็สามารถไปสั่งได้ที่ Shopee นะคะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนไม่มีอะไรมากแล้วนะคะก็เฟรมเนี่ยจริงๆอ่ะในเกม Call of Duty อะไรที่อย่างหนึ่งอ่ะจริงๆเขามีโหมดให้มันเล่นเยอะกว่านี้แต่ว่าเฟรมมาแค่เป็นการทดลองนะคะทุกคนใครที่อยากจะให้เฟรมแบบเล่นเกมเต็มๆเลยนะคะก็คอมเมนต์มาบอกด้านล่างได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะบ๊ายบาย